เป็นอีกหนึ่งสาวในกลุ่มเพื่อนรักแตงโมที่ไม่ค่อยศัลยกรรมเสริมแต่งความสวยสำหรับพี่จี้จารุชาเพื่อนสนิทแอนนาอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่ทั้งคู่ควงกันมาที่ Natchaya Clinic เข้าปรึกษาคุณหมอกุ๊กไก่ดร.Natchaya ไมตรีเวชและคุณหมอบอสดร.ทรงพจน์ชัยมณีศัลยแพทย์ผู้มีประสบการณ์ดูดไขมันและกระชับกรอบหน้ามากว่า หนึ่งพัน เคสงานนี้พี่จี้ได้ขึ้นเขียงดึงหน้าย้อนวัยจากสาววัยเลขห้ากลับมาเป็นสาวอายุเลขสามอีกครั้งด้วยนวัตกรรม LIPO LIFT LOCK แห่งแรกที่ Natchaya Clinic ครับ
อ่า <chuckles> ส่วนใหญ่จะเจอตามคลินิก <chuckles> เรา
ก็คือเดินสายเดินสายทำหน้าตามคลินิก ก็คลินิกไหนมีเงินให้เราก็เดินไปที่นั่น
เออ ขาย
พร้อม
จริงๆเลย
ของ
เจ็บตัว
จริงๆเลยอธิบายไหมว่าเรามันหลายคนอาจจะงงว่าเราไปหลายคลินิกเรามันมีการเซ็นสัญญามีข้อตกลงอะไรยังไงบ้าง
แอนนาเป็นพรีเซนเตอร์ของ Natchaya Clinic ค่ะ แต่ว่าแอนนาต้องยอมรับว่าที่ดีอาร์ทักมาเนี่ยคือเราก็ต้องการเงิน ช่วงนั้นเราก็ร้อนเงินนะคะ เราก็ถามพี่หมอไก่ว่า ถ้าหนูจะไปรับงานอีกที่หนึ่งแต่ว่าเขาได้ให้เงินหนูเนี้ยจะได้ไหม พี่หมอไก่เอาจริงๆก็คือเขาก็ไม่อยากให้ไปหรอก แต่ว่าเราเองก็คืออยากได้เงิน เราก็เลยบอกพี่หมอไก่ว่าขอหนูไปนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเหมาข้างหน้าเลย
อืมแล้วจริงๆคลินิกที่เขาติดต่อมาอีกอันหนึ่งเขามีการติดค้างว่าเราไปโผล่ที่นู่นโผล่ที่นี่อะไรยังไงเรามีคุยกันยังไงบ้าง
คือที่ไหนก็ตามจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องเท่ากับที่ Natchaya Clinic เพราะว่า
ค่ะ
Natchaya Clinic เราเป็นพรีเซนเตอร์ทั้งตัว
อืม
ก็คืออย่างดูดไขมันเนี่ยนะดูดจาก
อืม
เอว สามสิบเหลือ เอว ยี่สิบห้า
อืม
ก็ทำที่นี่นะ
ค่ะ
หลายๆอย่างทำที่นี่แต่ว่าเพียงแค่ว่าพี่หมอไก่เป็นคนที่แบบว่าไม่จำเป็นต้องออกสื่อก็ได้ แต่เราบอกว่าบางครั้งเราต้องออกสื่อบ้างนะ
ต้องมีต้องมี
อย่างพี่จี้วันเนี้ยเราบอกพี่จี้ลองมาทำสิ เพราะว่าหนูทำที่นี่แล้วหนู happy นะ
ค่ะ
จริง เพราะว่าที่ไหนที่ให้ทำแล้ว happy เนี่ยเราจะแนะนำเพื่อนให้มาทำต่อ
ไม่แล้วตอนแรกคือพี่จี้เขาไม่ค่อยได้ทำแล้วเราแนะนำพี่จี้ไปเนี่ยพี่จี้เขามีความกังวลนะตอนแรกอะไรเงี้ยทำไมถึงเขาเขาถึงกล้าตัดสินใจที่จะทำ
อืม
คือพี่จี้แกเป็นคนที่กลัวเรื่องเกี่ยวกับความเจ็บปวด
ค่ะ
เจ็บป่วย
แล้วก็ยังบอกคนว่าคือเวลาเราทำทีอ่ะว่าจะหายมันหายนานเนี่ยนา
ช้าเนาะ
เออ
ระบมเป็นวันเลยอ่ะ
นานก็กู
มันไม่เหมือนคนอื่นใช่ไหมอ่ะ
ใช่
ครั้งนี้ก็เลยแบบตัดสินใจ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่พี่พี่หมอบอกว่าจะมีเครื่องอะไรเนี่ยไม่เกินกี่วันก็น่าจะดีขึ้นเลยอ่ะ
คือจะหายไวขึ้น เอชบี
เออ
โอ
เออเออเครื่องเนี้ย
ค่ะ ไม่แล้วอย่างแอนนากลัวคนจะสงสัยว่าตกลงแล้วเราสวยที่ไหนกันแน่อะไรเงี้ย
เราสวยนะ หุ่นเราสวยด้วย Natchaya Clinic จมูกเราสวยด้วย
อ่า
Natchaya Clinic แต่ว่าใบหน้าเราสวยด้วยที่อีกที่หนึ่ง
อืม
อ๋อมันแยกเป็นส่วน
คือคนเราสามารถมีสัดส่วนที่สวยงามได้ตามคลินิกต่างๆที่เขาจ่ายเงินเรา
อ่า
จบ
อืมไม่อยากให้แอนนาพูดอยากให้แอนนาพูดว่าเราไปเราไปคลินิกเราไปทำจริงไม่ได้แค่ไปนั่งพูดพูดแล้วก็
คลินิกไหนจ่าย นี่จะพูดอย่างหนึ่งนะ ตอนเนี้ยใน TikTok อ่ะลงกันเต็มเลย บอกว่าไม่มีเงินเงินเหลือยี่สิบห้าบาท แต่ทำหน้าไม่จบ ทำหน้าไม่เสร็จ
อ่าอ่า
คือจะบอกว่า เธอ ฉันไม่มีเงินจริงๆ ไอ้เรื่องไม่มีเงินอ่ะ แต่เดี๋ยวฉันกำลังจะมีแล้ว เพราะฉันทำงานทุกวัน
อ่า
แต่ไอ้เรื่องทำหน้าเนี่ยทำฉันทำแล้วฉันทำทำได้เงินนะ
อืม
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเราเป็นอินฟลูเอนเซอร์ เราเป็นคนที่มีคนมีรู้จัก ดังนั้นเวลาทำที่ไหนเนี่ยเขาก็จะจ้างเราทำ
อืมแล้วรู้สึกไงบ้างหลายคลินิกก็ยังไว้วางใจที่จะให้เราไป ทำแล้วก็แบบว่าช่วยพูดอะไรอย่างเงี้ย
ตอนหลังคนก็ไม่ค่อยจ้างงานเท่าไหร่แล้วนะคนก็หายกันไปหมดแล้วคนก็แบบว่าอีนี่น่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พอเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทัวร์ไปลงบ่อย
หมายถึง
ขอความกรุณาแหละอย่าไปลงอย่าไปด่าเขาเลยบางทีคลินิกเขาจ้างไง
อื
ใช่
ม
มีคนไปแซวไงรู้ป่ะทำแล้วหรอไม่เห็นไม่เหมือนทำเลยทำแล้วก็เหมือนไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เปลี่ยนเหอะยอมรับเถอะว่าฉันสวยขึ้น
เออแต่หน้าเปลี่ยนจริง
หน้าเราละมุนจริง
เปลี่ยน
จริงจริงจริงอ่ะจริงจริง
อ่ะสวยขึ้นไหมครับพี่
สวยก็มันก็จากอย่างที่ครั้งที่แล้วที่พูดตรงนู้นน่ะก็คือเปลี่ยนไปจริง
ละมุนขึ้น
แต่แต่แต่คอมเมนต์ไม่ได้พูดอย่างนั้นนะคอมเมนต์บอกว่าหน้าเหมือนเดิม
คือครับ อ่า
อุ๊ย
อ๋อแต่ว่าเขาไม่ได้ไปเจอตัวจริงไง
ทำไปทำมาหน้า ทำไปทำมาหน้าเหมือนผีอย่างเงี้ย
เออ
เออไม่เจอตัวจริงเนี่ยเออเธอพูดถูก
เขาไม่เห็นตัวจริงไงถูกไหม
ละมุนถ้าไม่ละมุนหรอขอโทษนะล่าสุด พี่เกียจพูด
เออ
นิดนึงนิดนึง
เออเออเออพูดหน่อยพูดหน่อย
ไม่ไว้รอ รอรอสับอีกรอบหน้าอี
เออ
ล่าสุดอ่ะเกือบเป็นมือที่สามแล้วนะ
อีเวนต์หนึ่ง
เออ
แต่เราไม่พูดเยอะแล้วกันจบ
เป็นมือที่สามของใครคะ
บอกไม่ได้บอก
อักษรย่อเหรอ
ดาราเหรอ
ไม่ได้ บอกไม่ได้
เหรอ
บอกไม่ได้เท่ากับไม่มี
ไม่ได้บอก
บอกไม่ได้เท่ากับไม่มี
อ่ะรู้สึกไงกับการที่คนมาคอมเมนต์ว่านี่ทำแล้วเหรอเราอยากจะพูดกลับไปยังไงบ้าง
เออ
คือตอนเนี้ยแอนนาเท่ากับตอแหลไปแล้วอะ
เออ
คือในโลกเนี้ยเขาเลิกใช้คำว่าตอแหลแล้วนะเขา
อ่ะ
ถ้าจะด่าใครว่าตอแหลเขาจะบอกว่าแอนนา
แอนนาเท่ากับ
เออ
นี่เธอเป็นแอนนาแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
เออ
คือถามว่าดีใจไหมก็
เออ
ขอบคุณที่เรากลายเป็นหนึ่งในวลีเด็ดในยุค
อ่ะก็คือ
เออขอบขอบคุณที่ไม่
นี้
ก็คือปลายปีราชบัณฑิตก็จะบรรจุคำนี้เข้าไป
ลืม
ก็พูดได้ไหมพี่จี้ก็มาแล้ว
เออ
อ่า
อ่า
พูดได้ไหมพี่จี้คือหมายความว่าเรื่องที่พูดได้พูดไม่ได้แต่ว่า
ใช่
อยากพูด
จะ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 พูดน้ำท่วมป
อ่า
ส่วน
อ่าบริอ่าแล้วบริบทของแอนนาเท่ากับ
าก
แอนนาเท่ากับว่ากับตอแหล
สั้นๆง่ายๆรู้กันทุกคน
สั้นๆง่ายๆเลยแอนนาเท่ากับ
เออ อ่า
หวานร้อยเปอร์เซ็นต์หนมหวานอะไรอย่าง
อ่า
เออ
เงี้ย
อ่า อืม
ไม่เสีย self ค่ะเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ก็รู้จักเราเยอะขึ้นแล้วก็เราก็ดีใจนะคือละครก็เล่นน้อยแล้วก็ซีรีส์ซีรีส์อะไรก็ไม่ค่อยรับแต่คนรู้จักทั่วประเทศ
เออ
รู้สึกไงว่าเพราะคนด่าแต่คนก็ยังติดตาม
มันก็เป็น ก็ก็ดีใจอะค่ะเพราะว่าอย่างน้อยอะคือเขาด่าเราจริงนะปากเขาด่าเราแต่เจอเราเขาก็พี่แอนนาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
เออ
แล้วเรารู้ได้ไงว่าคนคนนั้นที่มาขอแต่งรูปเขาด่าเราอ่ะ
ก็เขาอยู่ในบอร์ดนางงามเราก็จำชื่อเขาได้ด้วยเราเจอหน้า
อ๋อ อ๋อ
เราอีนี่เพิ่งด่ากูไปวันก่อนอ๋อไม่เป็นไร
เออ เออ
เขาก็ด่าไปงั้นแหละเขาด่าตามกระแสแต่เราเขาเจอเขาขอถ่ายรูป
อืม
เออ